ฮัลโหลโหลโหลสวัสดีครับ ก็หลังจากที่กลับจากหาดในยางตอนนี้ อยู่ที่โลตัสถลาง ซื้อของเล่น ให้ตัวเล็ก นี่นี่นี่ เซฮัลโหลเร็ว <laughs> เล็งอันนี้เอาไว้สวยปะ ซื้อเล่นเองที่บ้านอ่ะ เฮ้ยแนวอ่ะ มีเยอะมากเลย เอาวันไหน ได้เหรอ
เนี่ย เนี่ยไม่เรียกคือให้ไม่ได้อ่านรู้มา
<laughs> ได้ยัง ซื้อการ์ตูนด้วย พาไปดูเรื่องอะไร เอาอะไรอ่ะ นี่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  ซื้อการ์ตูนได้สองแผ่น สองเรื่องสองเรื่อง นี่เรื่องแรกชินจังฮะ แล้วก็เรื่องที่สองใน อะไรอ่ะ เอานี่เหรอ เอานี่เหรอ ใส่เลย เอานี้ด้วย เอานี้ใช่ปะ109ของเล่น ไปละบ๊ายบาย